สวัสดีครับ พบกับเจมส์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในช่องpiyakan เห็นหน้าเราก็ไม่น่าจะนึกถึงอะไรได้นอกจากการ recap เพลงนะครับผมซึ่งศิลปินที่จะทำการ recap วันนี้นะครับผมก็คือ MARC TATCHAPON นั่นเองนะครับเป็นศิลปินชายคนหนึ่งที่ก็เหมือนโอปวีหรือโทนคล้ายๆกับ The Toy อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นแบบเป็นสไตล์ผู้ชายละมุนละมุนอารมณ์ผู้ชายแบบอ่อนแออะไรอย่างแต่อ่อนแอแค่โทนนะจะเป็นเพลงที่ฟังได้เรื่อยๆนะครับก็มีเพลงดังมากมายนะครับผมเช่นมาตรฐานสูงที่เก่าแล้วก็เพลงล่าสุดที่เขาเพิ่งปล่อยออกมานะครับผมช่วยทำว่ายังรักนะครับ premiere ออกมา2เดือนที่แล้ว แต่วันนี้ที่จะมา recap นะครับจะเป็นในส่วนของเพลงยังคิดถึง ซึ่งเป็นเวอร์ชันเหมือนอะคูสติกที่ setting เล่นกันเหมือนอารมณ์เป็น cover เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าศิลปินคนนี้มีความพิเศษยังไง แล้วก็มีความน่าสนใจยังไง เดี๋ยวไปฟังกันเลยนะครับ
เธอคงไม่รู้
เสียงหวานมาก เสียงสดมากด้วย
ฉันนั้นเคยได้รักเธอแค่ไหน เมื่อก่อนนี้
โทนของ MARC TATCHAPON นะครับจะเป็นโทนที่ค่อนข้าง up ขึ้นมาจากโทนผู้ชายปกตินิดนึง เหมือนจะใช้ช่องเสียงสมัยใหม่นิดนึง ก็คือแบบจะไม่ได้เป็น mouth ซะทีเดียวอะครับก็คือจะเป็นแบบเป็น mouth กึ่งไปทางจะเป็น head อะไรอย่างเงี้ย mouth ปิ่มๆอะไรเงี้ยเธอคงไม่รู้ มันจะได้โทนที่เหมือนแบบผู้ชายอ่อนไหวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณอย่างนั้น
วัน เมื่อเธอเดินไป
ไป ดูเหมือนว่าโทนจะไม่ค่อย strong นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะฐานเขาค่อนข้าง strong มาก สังเกตได้จาก vibrato ที่แบบเกิดขึ้นไป มันสม่ำเสมอและแข็งแรงมากทีเดียวนะครับ
ปล่อยฉันเคว้งคว้างเดียวดายรอเธอ
เดียวได้รอเธอ ดูงอแงอ่ะ
เวลาผ่านไปนานเท่าไร เหมือนใจฉันยังไม่เปลี่ยน
เสียงสดมาก อันนี้คือต้องยอมจริงๆนะแบบเสียงสดมาก ถ้าแบบพื้นฐานไม่แน่นนี่คือเอาไม่อยู่เป็นไปได้เลยนะเนี่ย
ยังอยากรู้ว่าเธอจะเป็นอะไรไหม
เล่นกีตาร์ด้วย
เป็นอย่างเดิมอยู่หรือเปล่า ยังคิดถึงกันหรือเปล่า
เก็บ detail ที่เหมือน original ค่อนข้างครบเลยนะครับผม เธอยังเป็นอย่างเดิมอยู่หรือเปล่า ยังคิดถึงกันหรือเปล่า คือแบบ vibrato มาครบ detail มาครบ แล้วก็เสียงไม่แกว่งเลย
เหมือนวันเก่าๆนั้นใครคนนั้นดูแลเธอดีไหม
ใครคนนั้นดูแลเธอดีไหม สบายมาก มันค่อนข้างหลาย dynamic อะ
หากวันไหนเธอไม่ส เลยทำอย่างไรกลับมาได้ไหมจะนานสักแค่ไหนฉัน รอ You just leave a girl
แรปด้วย
you give me love อยากให้เธอได้รู้ว่าทั้งชีวิตฉันนั้นคิดถึงเธอเท่าไร ไม่อาจเปิดเผยไป
อ๋อแล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ MARC TATCHAPON นั่นก็คือการแรปนั่นเองนะครับเขาจะมีท่อนแรปที่เป็นโทนของเขาโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยในเนื้อร้องแทบจะทุกเพลงเลยด้วยอะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งเพลงฉันต้องคิดถึงเธอแบบไหนของอิ้งค์ วรันธรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการแต่งเนื้อที่เป็นเนื้อแรปของเขาต่างหากใส่เข้าไปด้วยมันก็จะชูความเป็นเขาได้มากขึ้นทีเดียว แต่พูดถึงแรปมันจะเป็นแรปที่แบบไม่ได้เป็นแรป aggressive ที่เราเคยได้ยินกันนะคือแบบแรปที่พุ่งๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะเป็นแรปแบบแรปแบบละมุนละมุนแรปแบบเป็นผู้ชายขี้น้อยใจอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้น มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
Spend the time with you, baby, it's what you know, listen girl ขยับเข้ามาใกล้บอกถึงความในใจ Don't you know how long waiting someone like you It's what you want me to.
ภาษาอังกฤษที่ใส่เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างฟังแล้วมันก็มีความเท่แล้วก็ smooth ไปกับภาษาไทยที่เกิดขึ้นในเพลงอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเขาฉลาดที่เขาได้แต่งแบบนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
Girls เธอยังเป็นอย่างเดิมอยู่หรือเปล่า
เจอ โน้ตแม่นมาก
ยังคิดถึงกันหรือเปล่า เหมือนวันเก่าๆนั้น
จะบอกว่าแรงดีมาก เพิ่งแรปแบบรัวๆเมื่อกี้ เธอยังเป็นอย่างเดิมอยู่หรือเปล่าด้วยเสียงที่แน่นเหมือนเดิมเลยฉะนั้นคือแรงเขาดีมากอะบอกเลย
ใครคนนั้นดูแลเธอดีไหม
ดีไหม
หากวันไหนเธอไม่สบ า
head tone คือ full ละมุนแบบ
ย ทำอย่างไร
ไม่ผิดหวังจริงๆ
กลับมาได้ไหมจะนานสักแค่ไหนฉัน รอ
Hey yeah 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 ถ้าเราอยู่ร้านเหล้าอะเราจะอินมากเลยอะเราบอกเลยว่า อยากจะให้ร้านเหล้าเปิด ไม่ใช่ <laughs> พักก่อน อย่าเพิ่งเปิด โอเค ก็คือแบบมันมีความสดแล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้มีความแบบต้องพยายามจะ reach โน้ตนั้นโน้ตนี้ ซึ่งจริงๆแล้วมันยากนะครับโน้ตในเพลงอะไรอย่างเงี้ย แต่คือเขาชิลมากสมกับเป็นเจ้าของเพลงจริงๆ
เธอยังเป็นอย่างเดิมอยู่หรือเปล่า
หรือเปล่า
ยังคิดถึงกันหรือเปล่า เหมือนวันเก่าๆนั้นใครคนนั้นดูแลเธอดีไหม
ไม
หากวัน่ไหนเธอไม่สบา
เอาใจไปเลย
ย ทำอย่างไรกลับมาได้ไหมฉันนานสักแค่ไหนฉัน ร จะนานสักแค่ไหนกลับมาได้ไหม
อู้ จะนานสักแค่ไหน กลับมาได้ไหม vibrato คือครบ แล้วเป็น vibrato ที่มาจากเสียงที่มันค่อนข้างเป็น head เกือบจะ head tone แบบ จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย คือ เฮ้ย ถ้าไม่แข็งแรงจริง คือแบบอาจจะตายในท่อนนี้เลยก็ได้ ไม่ผิดหวังจริง ๆ อ่ะฟังต่อ หมดแล้ว <laughs> โอเค <laughs> จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงยังคิดถึงที่เกิดขึ้นในไลฟ์จาก YouTube Play นะครับ ก็เป็นศิลปินอีกท่านหนึ่งที่รู้สึกว่าควรค่าแก่การติดตามแล้วก็ดูผลงานอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นคนที่มีคุณภาพจริง ๆ นะครับ แล้วก็เขาไม่ได้พยายามปั้นโชว์อ่ะมันเขาก็เล่นของเขาไปสบายๆแล้วเราก็รู้สึกว่าน้ำเสียงของเขาหรือว่าวิธีการเล่าเรื่องของเขาอ่ะมันทำให้คนฟังอย่างเราอ่ะอินกันไปได้เลยโดยที่ว่าเขาไม่ต้องพยายามมากนะฟังแล้วมีความรู้สึกว่าเหมือนอยู่ๆเราก็หลงเสน่ห์เขาไปเลยอย่างนั้นเลยอย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้นนะครับแฟนๆของ MARC TATCHAPON คิดเห็นยังไงคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับแล้วก็แฟนๆของช่องpiyakanเองนะครับเอ๊ะมีไหมก่อนอยากจะให้พูดถึงศิลปินท่านไหนหรือเพลงอะไรก็บอกกันไว้ด้านล่างเลยนะครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนิดนึงนะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย